สวัสดีเพื่อนๆผมที่อยู่ในคลิปนั่นเองครับ ในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิม 5G เน้นย้ำนะครับผม ใครที่อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์นะครับ ติดในส่วนของเน็ตไฟเบอร์ไม่ได้ 1 2 คือเป็นในส่วนของโกดังสินค้าครับผมออกบูธสินค้านะครับตามห้างดังต่างๆครับผม หรือ2นะครับผมบ้านพักต่างอากาศครับ 3 คือบ้านของเรานี่แหละที่อยู่ตามต่างจังหวัดเน็ตสายเข้าไม่ถึงนั่นเองครับ ลูกค้ากลุ่มนี้นะครับผมจะมีในส่วนของตัวเราเตอร์ใส่ซิม 5G นะครับตอบโจทย์เพื่อนๆนั่นเองเพื่อนเน็ตเร็วแรงครับผมชนกับเน็ตบ้านได้เลยนะครับ บางพื้นที่วิ่งเป็น100 200 300 400 เมกบางพื้นที่ 500 600 เมกกันไปเลยนะครับ ในส่วนของเราเตอร์ตัวที่ 1 ครับผมตัว TP-Link นะครับ NX510V นั่นเองครับ ตัวใส่ซิม 5G นะครับผมและตัวที่ 2 นะครับมา VS ในส่วนของตัวสเปคกันครับ ตัวที่ 2 คือ TP-Link Deco X50 5G นั่นเองครับ ราคามาเท่าๆกันเลยครับผมราคา 9,999 บาทนั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคกัน ความแตกต่างนะครับผมความแตกต่างฟังก์ชันเป็นอย่างไรนะครับ แต่ละตัวตัวไหนน่าสนใจที่สุด เพราะราคาเท่ากันนั่นเองครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ เบื้องต้นนะครับผมเราจะสั่งซื้อนะครับตัวเราเตอร์นะครับรุ่นที่ 1 คือตัว TP-Link นะครับ NX 510V นะครับผมในส่วนของตัว Deco X 50-5G นั่นเองครับ 2 รุ่นนี้ย้ำนะครับใส่ซิม 5G ได้ทุกเครือข่ายเลยนะครับ เน็ตเร็วแรงชนกับเน็ตบ้าน ไม่ว่าจะเป็นสายไลฟ์นะครับผมไลฟ์ขายของ live stream เกม ตัวนี้ลื่นๆ ผมฟันธงให้เลยครับ อยู่หอพักอพาร์ตเมนต์ติดเน็ตสายเข้าไม่ได้ครับ ตัวนี้ฟันธงให้เน็ตเร็วแรงจริงครับ ต่อทั้งระบบสายแลน Wi-Fi 5 GHz และ 2.4 ครับ ต่อกล้องวงจรปิดครับผม ต่อคอมพิวเตอร์ ต่อโน้ตบุ๊ก ต่อมือถือหลาย ๆ เครื่องได้หมดเลยนะครับ เป็นร้อยๆเครื่องเนี่ยสามารถต่อได้หมดเลย อันนี้ที่สำคัญเลยครับ ออกบูธสินค้าตามห้างต่างๆครับผมสามารถที่จะเคลื่อนย้ายได้ครับ โดยที่เราอะแดปเตอร์เนี่ยไปเสียบปลั๊กไฟจบเลยนะครับผมอยู่บ้านพักต่างอากาศบ้านสวนนะครับผมหรือว่าจะไปนอกสถานที่นู่นนี่นั่นครับผมไปอบรมประชุมอะไรหลาย ๆ คนนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ ในส่วนของสเปคครับผม NX 510V นะครับผมด้านซ้ายมือนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นในส่วนของตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ในส่วนของ Deco X50 นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นในส่วนของกลมๆหน่อยนะครับผมก็ดีไซน์ต่างกันประมาณนี้ครับ ในส่วนของด้านซ้ายนะครับเป็นปี 2023 นะครับด้านขวานะครับ Deco ตัวนี้ X50 5G นะครับเป็นโมเดลนะครับปี 2024 นั่นเองครับผมในส่วนของสเปค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสเปคต่างกันอย่างไรกันบ้างครับผมเบื้องต้นนะครับตัว NX 510V 5G ตัวนี้ครับได้ในส่วนของตัว 5G รองรับ 2D Tag AS ตัวนี้ 5G ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ความเร็วสูงสุดนะครับ 3.4 กิกะไบต์นะครับผมตัวนี้ต่อวินาทีนะตัว 5G นะครับตัว Deco ด้านขวานะครับสเปคนะครับ speed สูงสุด 3.4 กิกเหมือนกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับในส่วนของเครือข่ายนะครับผม1ฟังก์ชันนะครับจากซิมวิ่งเท่ากันสเปคตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับตัวนี้แทบไม่ต่างกันเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปค Wi-Fi กันนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันที่ 2 ครับ Wi-Fi เป็น AX ครับผม 3,000 สำหรับในส่วนของเจ้าตัว NX 510V นั่นเองครับในส่วนของ Deco X50 ครับก็จะเป็นในส่วนของ AX 3000 นะครับในส่วนของตัวคลื่น 5 GHz วิ่งอยู่ที่ 2.4 กิกเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับในส่วนของคลื่น 2.4 นะครับวิ่ง 574 เมกเท่ากันเป๊ะเลยนะครับในส่วนของตัว 5G วิ่งเท่ากันนะครับในส่วนของตัวปล่อย Wi-Fi นะครับเป็น AX 3000 เท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อแตกต่างนะครับระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับตัว NX 510V ครับผมอันที่1นะอันที่ 1 คือสามารถที่จะต่อมือถือนะครับที่เป็นโทรศัพท์บ้านได้เพื่อนๆในส่วนของเฉพาะรุ่นเดียวเท่านั้นรุ่นทางด้านซ้ายนะครับรุ่น NX 510V นะครับมีฟังก์ชันหรือว่าในส่วนของพอร์ตนะครับที่เอาไว้ต่อโทรศัพท์บ้านนั่นเองครับที่เป็นโทรศัพท์สายเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนเอาไว้โทรเข้านะครับโทรออกได้เลยอันนี้อันที่1ครับในส่วนของฝั่ง Deco นะครับฝั่ง Deco ไม่มีนะฝั่ง Deco X50 ไม่สามารถที่จะต่อโทรศัพท์บ้านได้นั่นเองครับอันนี้คือ1ข้อแตกต่างอันที่2ครับผมในส่วนของ ความแตกต่างระหว่าง Deco X50 มีกับในส่วนของ NX 510 ไม่มีคือในส่วนของตัวพอร์ตนะครับผมพอร์ตแลนนะครับผม 2.5 กิกนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพอร์ตด้านหลังกันบ้างนะครับในส่วนของตัว NX 510V และในส่วนของตัว Deco นะครับ X50-5G นั่นเองครับฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของ Voice นั่นเองครับคือพอร์ตต่อนะครับในส่วนของโทรศัพท์บ้านในฝั่งของตัว NX 510V มีนะครับฝั่งด้านขวานะครับ X50 นะครับตัว Deco นะไม่มีนะครับที่เป็นพอร์ตโทรศัพท์บ้านหรือ Voice นั่นเองครับผมตัวนี้นะครับไว้ใช้เน็ตเพียวๆเลยนะครับในส่วนของพอร์ตกิกะบิตนะครับในส่วนของฝั่งนะครับ NX 510V นะครับมีทั้งหมด 3 พอร์ตเพื่อนๆต่อระบบสายแลนนะครับ1,000 เมกนั่นเองหรือว่า1กิกนะครับทั้งหมด 3 พอร์ตเลยแต่ไม่มีพอร์ตนะครับ 2.5 กิกไม่มีนะตัวนี้นะครับไม่มีใส่ซิม 5G โอเคนะครับด้านขวามาดูกันบ้างครับผมด้านขวาของตัว Deco นะครับ X50 5G จะมีในส่วนของตัว พอร์ตกิกะบิตนะครับหรือว่า1,000 เมกครับ2พอร์ตตรงนี้นะครับ1กิกะบิตนะครับและที่สำคัญด้านล่างสุดครับจะมีพอร์ตใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมก็เป็นในส่วนของพอร์ต Advanced นะครับ 2.5 กิกพอร์ตนั่นเองครับก็ได้มา1พอร์ตอันนี้คือในส่วนของความต่างระหว่าง2รุ่นนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาอินเทอร์เน็ตระดับ2กิกขึ้นไปนะครับ 2,000 กว่าเมกนั่นเองเพื่อนๆ 2,000 กว่าเมกนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของรุ่นนะครับ Deco นั่นเองครับผมก็ลองดูนะครับผมเป็นแนวทางนะเวลาเราจะซื้อเพราะราคามาเท่ากันนั่นเองครับผมในส่วนของการใช้งานครับผมตัวที่สำคัญคือตัว Mesh ครับในส่วนของฝั่งนะครับผมฝั่ง NX 510 นะครับผมสามารถที่จะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์นะครับผม Easy Mesh ครับเพื่อใช้งานต่อเครือข่าย Mesh Wi-Fi ครอบคลุมนะครับผมบ้านทางหลังอันนี้รองรับเหมือนกันนะมีในส่วนของตัวนะครับผมเทคโนโลยีนะครับผมตัว Mesh นะครับผมก็มาคล้ายๆกันเลยนะครับในส่วนของตัว Mesh นั่นเองครับผม Wi-Fi Mesh นะครับในส่วนของตัวฝั่ง Deco นะครับ X50 5G ก็มีนะครับผมในส่วนของตัว Mesh นั่นเองครับเดี๋ยวผมเลื่อนไปข้างล่างให้ดูนะครับผมอันนี้ในส่วนของตัว Mesh นั่นเองครับในส่วนของตัวฝั่งนะครับผมฝั่ง NX 510V ก็มีในส่วนของตัว One Mesh หรือในส่วนของ Smart Mesh นะครับสามารถที่จะใช้งานเทคโนโลยีคล้ายๆในส่วนของตัว Deco Mesh เลยนะครับทั้ง2ตัวนี้นะครับผม2รุ่นนี้นะมีระบบนะครับผม Mesh นะครับผมเหมือนกันนะครับใช้งานได้นะครับผมเหมือนกันเลยไม่แตกต่างกันครับอย่าลืมนะสามารถที่จะจัดกันได้นะครับข้อแตกต่างคือในส่วนของการใช้งานนะครับผมพอร์ต 2.5 กิกนะครับฝั่ง Deco มีนะ Deco X50 มีฝั่งนะครับในส่วนของ NX 510 ไม่มีพอร์ตนะครับพอร์ต 2.5 กิกไม่มีนะครับในส่วนของพอร์ต Voice นะครับต่อโทรศัพท์บ้านนะครับฝั่ง NX 510V พอร์ตในส่วนของโทรศัพท์บ้านสามารถที่จะมาเสียบนะครับโทรผ่านตัวซิมของเรานี่แหละใครที่มีซิมนะครับผมในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะครับที่เป็นโปร 1,199 บาทขึ้นไปย้ำนะเพื่อนๆ ใครมีซิม True นะครับซิม Unlimited เลยรายเดือนย้ำว่ารายเดือนนะครับที่มีโทรด้วยนะครับโทรฟรีด้วยในส่วนของเน็ตนะครับ 5G Unlimited นะครับโปร 1,199 บาทครับเอามาจิ้มใส่นะครับ NX 510V เพื่อนๆจะได้ทั้งโทรเข้าออกได้ด้วยนะครับในส่วนของเน็ตไม่อั้น 5G ด้วยนะครับในส่วนของ AIS นะครับโปร 1,199 บาทเหมือนกันได้ทั้งโทรและในส่วนของเน็ต Unlimited นะครับในส่วนของตัว dtac ครับผมตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะ 1,199 บาทครับ3ค่ายนี้นะครับโปร Unlimited 1,199 บาทเท่ากันเป๊ะเลยครับเอามาใส่นะครับเจ้าตัว NX510V เพื่อนๆก็จะได้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 3.4 กิกนั่นเองครับแล้วแต่พื้นที่บางพื้นที่วิ่งเป็นร้อยร้อยกว่านะครับ200 300 400 500 600 700 เมกครับผมแล้วแต่ความใกล้ไกลเสาแล้วแต่มุมอับสัญญาณนั่นเองครับผมในส่วนของ Wi-Fi AX 3000 นะครับผมสามารถโทรเข้าออกได้ผ่านโทรศัพท์บ้านถ้าเกิดเรามีเอามาต่อได้เลยนะครับในส่วนของพอร์ตกิกะบิตนะครับ3พอร์ตนั่นเองต่อในส่วนของคอมพิวเตอร์เข้าเครื่อง NAS เข้าเครื่องในส่วนของอุปกรณ์บ้านผ่านในส่วนของ hub นะครับผมดูในส่วนของกล้องวงจรปิดได้หมดเลยนะครับตัวนี้ได้หมดเลยนะในส่วนของตัว Deco ด้านขวานะครับผม X50 5G นั่นเองครับผมตัว speed นะครับ 5G ก็คือ 3.4 กิกเหมือนกันนะครับ Wi-Fi AX 3000 เหมือนกันนะครับในส่วนของตัวที่สำคัญคือได้พอร์ตนะครับด้านล่างสุดคือ 2.5 กิกนั่นเองครับผมเพื่อความเร็วนะครับตัวนี้อย่าลืมนะ 5G สูงสุดคือ 3.4 กิกเพื่อนๆไปต่อในส่วนของพอร์ต1,000 เมกหรือว่าในส่วนของ1กิกอะฝั่งในส่วนของ NX 510 วิ่งตันอยู่ที่1,000 เมกครับผมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีพอร์ต 2.5 กิกในตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ความเร็วนะครับผม 2.5 กิกหรือว่า 2,500 เมกนั่นเองครับอันนี้สำคัญข้อแตกต่างนั่นเองครับผมสามารถรองรับในส่วนของ mesh ได้นะครับด้านขวาคือตัว Deco Mesh นะครับด้านซ้ายคือ One Mesh ของทาง TP-Link นั่นเองครับผมเป็น plug and play เสียบปุ๊บผมเสียบปลั๊กเปิดใช้งานได้เลยนะครับผมทั้ง Wi-Fi AX 5 GHz และ 2.4 ที่สำคัญคือต่อสายแลนเข้าคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับออกบูธสินค้านะครับบ้านสวนบ้านต่างอากาศนะครับผมหรือจะไป ต่ออพาร์ตเมนต์คอนโดนะครับเน็ตไฟเบอร์เข้าไม่ถึงนะครับไม่มีสายต่อมาตัวนี้จบเลยครับชนกับเน็ตบ้านได้เลยระดับเป็น100 200 300 400 500 700 เป็นพันเมกนั่นเองครับผมก็สามารถที่จะเอาไว้ไลฟ์ขายของสดพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับผมออกบูธสินค้าต่อเครื่องแคชเชียร์ต่างๆครับดูกล้องวงจรปิดครับผมหรือจะเอาไว้ดูหนังฟังเพลง Netflix ดูสมาร์ททีวีครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยใครที่ตามหาอยู่นะครับในส่วนของรุ่นที่ 1 คือตัว TP-Link ครับ NX 510V ครับผมก็สามารถจัดได้เลยนะครับในส่วนของรุ่นที่ 2 ครับผมตัว TP-Link Deco X50-5G ตัวใหม่ล่าสุด 2024 สามารถกดเลือกนะครับที่ใต้คลิปกันได้เลยครับอย่าลืมนะหรือว่าจากคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะครับอันนี้ก็เอามาแนะนำในส่วนของสเปคความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับใครที่ตัดสินใจไม่ได้กำลังจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถที่จะเลือกสั่งซื้อกันได้เลยครับแต่ถ้าเกิดถามผมจะเลือกตัวไหนผมเลือกฝั่งขวาครับ TP-Link Deco X50 5G จบไปเลยนะครับมีพอร์ตแลนนะครับ 2.5 กิกนั่นเองครับผมก็สามารถใช้งานกับในส่วนของคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ๆนะครับที่เป็นพอร์ตแลน 2.5 นั่นเองครับผมก็ฝากกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับ